แม่โบมีวิธีไหนบ้างคะให้น้องกินนมขวดอะค่ะแม่ปั๊มแล้วน้องไม่เอาขวดเลยค่ะแม่ไม่อยากให้ติดเต้าค่ะแม่มีวิธีบ้างไหม
ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอด แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
อันดับแรกนะคะแม่โบถามกลับไปนิดนึงนะคะแม่จ๋าว่าในส่วนของตรงนี้เองอะค่ะลูกของคุณแม่อายุเท่าไหร่แล้วคุณแม่ได้ฝึกการที่ให้ลูกกินขวดมานานแค่ไหนและวัตถุประสงค์ที่คุณแม่ค่ะจะไม่อยากให้ลูกกินเต้าเพราะอะไรนะคะ2 เดือนค่ะเพิ่งฝึกได้1 อาทิตย์แม่ต้องทำงานโอเคนะคะในส่วนของตรงนี้เองนะคะแม่โบอยากจะให้คุณแม่ค่ะสามารถฝึกให้ลูกนะเป็นได้ทั้งน้องเด็กที่กินเต้าและกินขวดนะคะ แม่โบแนะนำแบบนี้นะก็คือว่าการที่ฝึกกินขวดจะต้องบอกว่าน้องเด็กอะที่กินนมแม่จะ น้องเด็กอะที่กินนมแม่ค่ะเขาจะมีความที่ฉลาดนะเวลาที่เขาอะได้สิ่งอื่นที่นอกเหนือจากนมแม่หรือว่าได้จาก นอกจากเต้าแม่เขาจะรู้สึกว่าปฏิเสธเพราะว่าเขารู้สึกว่าก็ทำไมอะก็ฉันชอบฟีลแบบเนี้ยเด็กอะเขาชอบมากๆเลยนะการที่ได้อยู่กับอ้อมอกอ้อมกอดของคุณแม่มันอบอุ่นมันอบอวลอะไรก็บรรยายไม่ได้แล้วก็ได้พัฒนาการในเรื่องของสายตาการมองเห็นการได้กลิ่นได้ยินทุกอย่างสายสัมพันธ์แล้วมันก็จะทำให้มีฮอร์โมนออกซิโตซินฮอร์โมนแห่งความรักอะค่ะหลั่งไปหาลูกด้วยก็จะทำให้ลูกยิ่งรู้สึกแล้วก็ชอบ moment นี้แบบสุดๆมากๆนะคะเนาะทีนี้เวลาที่เราค่ะจะเปลี่ยนให้ลูกนะคะจาก moment ตรงนี้นะคะมากินเป็นอย่างอื่นลูกเขาก็มักจะปฏิเสธหรือว่าไม่ให้ความร่วมมือนะคะทีนี้ถามว่าจริงๆแล้วค่ะการที่เราฝึกให้ลูกกินขวดควรที่จะฝึกเมื่อลูกอายุประมาณ1 เดือนไม่ฝึกเร็วกว่านั้นแล้วก็ไม่ควรที่จะฝึกช้ากว่านั้นถ้าเมื่อไหร่ที่ฝึกช้ากว่านั้นจะเจอในกรณีที่ว่าฝึกยากหรือว่าไม่ยอมให้ความร่วมมือหรือว่าไม่กินทีนี้เวลาที่เราฝึกอะค่ะคือเราอาจจะต้องค่อยๆแทรกซึมเข้าไปไม่ได้บังคับลูกเพราะว่ามันเป็นสิ่งอื่นมันเป็นโมเมนต์อื่นที่ลูกไม่เคยได้รับเพราะฉะนั้นคือเขาก็เลยรู้สึกว่าประท้วงไงว่าแล้วทำไมอะก็ฉันเคยกินเต้าแล้วทำไมถึงจะต้องมาให้ฉันกินอย่างอื่นด้วยล่ะอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นคือ basic ย้อนกลับมาก็คือว่าการที่จะป้อนนมให้ลูกกินนะควรที่จะเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่คุณแม่แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นคุณแม่ป้อนเองก็ควรที่จะกินในท่าที่ไม่ใช่ท่าเอาลูกเข้าเต้ายกตัวอย่างเช่นให้ลูกนั่งแล้วก็ตรงหันหน้าตรงข้างข้ามกันแบบนี้เพื่อที่ให้ feel การกินนมมันไม่ใช่ feel เดิมนึกออกไหมคะ ทีนี้แล้วก็ช่วงเวลาที่จะต้องป้อนก็คือจะเป็นช่วงเวลาที่ไม่ใช่หิวจัดไม่ใช่ง่วงจัดไม่ใช่งอแงจะต้องเป็นช่วงที่แบบว่าลูกเคลิ้มๆใกล้จะตื่นแล้วนะคะวิธีการก็คือว่าเอาลูกนะคะแล้วก็มาให้ลูกกินนมแล้วก็ค่อยๆสอดนมเข้าปากลูกนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าฝึกแล้ววันนี้ลูกไม่ยอมไม่เป็นไรเอาใหม่พรุ่งนี้ไม่ยอมไม่เป็นไรเอาใหม่วันถัดไปไม่ยอมไม่เป็นไรเอาใหม่ค่อยๆแทรกซึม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 นะคะวันละครั้ง2ครั้งวันละครั้ง2ครั้งนะคะให้ลูกได้เรียนรู้จุกก็มีความสำคัญจำเป็นถ้าเราสามารถใช้จุกที่มันเปรียบเสมือนเต้านมของคุณแม่ซึ่งมันมีขายโดยทั่วไปคุณแม่คือสามารถใช้จุกนั้นได้ แล้วก็ถ้านมเป็นไปได้ควรจะเป็นนมที่ปั๊มสดมาใหม่อารมณ์ feel เหมือนนมจากเต้าแล้วก็ให้ลูกกินอะไรแบบนี้นะคะเนาะเพราะฉะนั้นคือสิ่งเหล่านี้ค่ะก็จะค่อนข้างฝึกให้ลูกนะคะสามารถที่จะยอมในการกินนมขวดได้นะคะแต่ถ้าสมมุติว่าแม่โอ๊ยฝึกมานานมากแล้วคือมัน deadline แล้วแม่จะต้องกลับไปทำงานถ้าในกรณีแบบนี้นะคะถ้าใดๆอย่างไรก็ไม่เอาเต้าไม่เอาขวดนะคะก็แนะนำว่าเอาแก้วไปเลยไม่เอาขวดใช่ไหมลูกได้ ได้ค่ะลูกเดี๋ยวกินแก้วเลยลูกจับลูกนั่งนะคะสูงนิดนึงหัวสูงนิดนึงนะคะแล้วก็ป้อนแก้วเอาน้ำนมของคุณแม่นะคะบีบใส่แก้วแล้วก็ค่อยๆป้อนนะคะแล้วก็ค่อยๆตะแคงนะคะให้น้ำเนี่ยค่ะมันไหลเข้ามันมาเอ่ออยู่ตรงบริเวณปากลูกแล้วลูกก็จะกิน กินเหมือนดิฉันเนี่ยค่ะนะกินแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันหรือว่าถ้าไม่ได้ช้อนค่ะเอาช้อนตักป้อนลูกแบบนี้ก็จะได้เช่นเดียวกันนะคะทีนี้แม่โบก็ไม่อยากให้คุณแม่ค่ะ ปล่อยเต้าไปเลยเพราะว่าเวลาที่คุณแม่นะคะตั้งใจจะให้ลูกกินนมเต้าถ้าคุณแม่จะกลับไปทำงานนะคะในกรณีนี้แม่โบแนะนำว่าช่วงที่คุณแม่ค่ะไปทำงานคุณแม่ปั๊มนมแล้วเอามาฝากลูกจะป้อนลูกโดยการกินแก้วหรือว่ากินช้อนก็ได้แล้วแต่แม่นะคะเนาะแล้วก็ในส่วนของการที่คุณแม่กลับมาจากที่ทำงานถ้าคุณแม่สามารถที่แบบไปกลับไปกลับได้กรณีที่คุณแม่ค่ะกลับมาจากที่ทำงานแล้วคุณแม่ก็เอาลูกมาดูดเต้าถ้าในกรณีแบบนี้ค่ะลูกเราก็คือจะกินได้ทั้งเต้าแล้วก็จะกินได้ทั้งแก้วหรือว่ากินได้ทั้งช้อนนะคะเนาะช่วงเวลาที่คุณแม่ห่างลูกเวลาที่ไปทำงานเด็กโดยทั่วไปเขาจะฉลาดเขาจะกินเฉพาะเวลาเขาหิวถ้าเขาไม่หิวให้ยังไงเขาก็ไม่กินนึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นคือเราก็เลยจะเจอว่าลูกเนี่ยจะกินนมแค่เพียงพอประมาณพอให้เขาแบบพออยู่รอดได้แต่พอเวลาที่คุณแม่กลับมาปุ๊บนะคะเขาก็จะดูดเต้าคุณแม่แบบอย่างหิวกระหายบ้าคลั่งอะไรแบบนี้นะคะเนาะเพราะฉะนั้นคุณแม่ลองไปปรับดูนะคะไม่จำเป็นว่าจะต้องให้ลูกกินขวดอย่างเดียวนี่จริงไหมเพราะว่าการที่เอานมให้ลูกกินมันมีตั้งหลากหลายวิธีแก้วก็ได้ไซลิงก็ได้ช้อนก็ได้เพราะสุดท้ายกินขวดเมื่อ6เดือนก็ต้องฝึกให้เป็นกินแก้วหัดดื่มพอแก้วหัดดื่มเสร็จปุ๊บนะคะมันก็จะเป็นในส่วนของการใช้หลอดใช้อะไรต่อไปแล้วนึกออกไหมคะเพราะว่าเราจะไม่ให้เด็กติดในส่วนของขวดหนึบไปยันโตหรอกโอเคไหมคะประมาณนั้นเคลียร์ไหมประมาณนี้ไหม